สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ เอ่อเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแอป Google Map นะครับ เราสามารถเปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ มีคำว่าเล่นต่อนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเชื่อมต่อมายังตัวแอปอ่า Spotify นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปตั้งค่าในแอป Google Map ก่อนนะครับ วิธีการทำการตั้งค่านั้นนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนเนาะนะครับ อันนี้คือหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็แตะไปที่แอป Google Map นะครับ อันนี้ผมจะออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะออกไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วให้เรามาแตะที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นกดที่การตั้งค่าครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกการนำทางตรงนี้นะครับ แตะไปเลย จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มาเลือกที่คำว่าการควบคุมการเล่นเพลงนะครับ แตะไปเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมี Apple Music กับ Spotify นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีแอปตัว Spotify ไอ้ Spotify นะครับ ไว้ในมือถือก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งทำการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอป Spotify นะครับ จากนั้นมันก็จะโชว์ขึ้นมาในตัวแอป อ่า Google Map นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นแอป Spotify นะครับ จากนั้นก็กดกลับไปเลยนะครับ กด back กลับไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปิดตัวแอป Google Map ขึ้นมานะครับ ก็กดค้นหานะครับ พื้นที่ที่เราต้องการจะดูแผนที่หรือว่าจะเดินทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยค้นหาไว้แล้วนะครับ ก็แตะเข้าไป กดเริ่มนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าแล้วกลับรถ
อ่า เนี่ยครับ มันก็จะ ตัวแอป Spotify นะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ เวลาเราเดินทางนะครับ เราก็สามารถกดคำว่าเล่นต่อเนี่ยนะครับ เพื่อฟังเพลงนะครับ ที่มีอยู่ในตัวแอป Spotify ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดเพลงฟังในแอป Spotify แล้วก็เวลาดูแอป Google Map นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ถ้าอยากจะฟังเพลงไปด้วยนะครับ ดูแผนที่เดินทางไปด้วยนะครับ ก็ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำนี้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาเรามีคลิปออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ